ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ้ามีดและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องผมได้บ่ได้ว่ากันนะครับเด้อพามาหาปลาไหลอ่าพามาหาปลาไหลอ่า ก้อนผ่านถือเอาแหกเอาหมานก้อนผ่านถือสีออกล่าแบบสมบูรณ์แบบพี่น้องผมด้วยอ่า สมวกแบบนี้อ่ะไปไปลุยกันเลย พี่น้องแหงว่าจะเว้าดู คอนสีเกี้ยงพี่น้อง ได้บ่ได้อย่าว่ากันพี่น้องผมคันบ่ได้ก็เข้าป่าเห็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คันบ่ได้ก็เข้าเบ็ด เข้าป่าเห็ดแล้วก็ไปยามบ่วง คันยังบ่ได้ทั้งสามอย่างอยู่นั่นก็เข้าโพนเห็ดปวกพี่น้อง คันโพนเห็ดปวกบ่ได้ก็ ลงบ่ได้ละคลิปนี้ โอ้ยเขากอใหญ่เลย หายากพี่น้องเนี่ยเขากอใหญ่ หายากหายาก นั่นพี่น้องตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง ปลาไหลหน่อยบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะมันตัวหน่อยมันตัวหน่อย มันตัวหน่อยพี่น้องนั่น ปลาไหลหน่อยพี่น้องผม ครับตัวหน่อยๆบ่เอาบ่เอาเอาตัวไม้พี่น้องเอาตัวไม้ขันบ่ได้อีหลีกลับมาจังเอา ไปเอาตัวไม้ พอแล้วตัวหนึ่งพอแล้ว เป็นปลาไหลหน่อย มัน มันบ่อยากเอาย่านแท่งบ่อยู่พี่น้อง ย่านแท่งบ่อยู่ อยากพอตัวใหญ่ๆนะ มันไปใส่เบิด เห็นแล้วพี่น้องของดีเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งเด้อครับเด้อ อยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งนั่นพี่น้อง เห็นบ่ครับ อยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องผมอยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ อ่า ปลาไหลพี่น้องผมปลาไหลพี่น้อง อยู่แล้วพี่น้องผม ได้เด้อพี่น้องเด้อได้การพี่น้องผม ได้แล้วพี่น้องผม ได้แล้วได้แล้ว เป็นยังบ้ามีจังเอาถุงพลาสติกมาสิ ที่เอาถุงพลาสติกมากับป้องกันเลือดเด้อพี่น้องเด้อป้องกันเลือดพี่น้องผมเดี๋ยวจัดไป เดี๋ยวใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องผมป้องกันเลือดไหลเนาะพี่น้องเนาะไป ถือว่าหมาน ถือว่าใส่ได้ยุดเดียวกลับไปแท่งกับตัวนั้นบาทนี่ <laughs> ซอยมันได้สองตัวไปตื้มกับของเก่าพี่น้องผมไปไปลุยกันถือว่าส่งมันทำปุ๋ยพี่น้องพี่น้องเนาะ เอาแท่งปลาไหลรูปแบบใหม่ แบบบ่ให้ตกอกตกใจเอาไป ต่อเรื่อยๆพี่น้องผมต่อเรื่อยๆเทียบพ่อบักเอฟ บ้ามีต้องเลื่อยไปหางิ่งหนูเอ้ยสั้นโว่หนูอีกเด้นี่ ถ้าฟังทางนี้บ่มีก็คือกลับเลยเนาะพี่น้องเนาะกลับไปอ่า ยามบ่วงเฮาแล้วก็ เข้าป่าหาเห็ดมันสิแจ้งแล้ว นี่แหละครับหากินสไตล์บ่าวมีคือ มาลัดปลาไหลนะเขาเอิ้นว่ามาลัดเนาะครับเนาะ อืม ไปพี่น้องผมยาวยาวเลยบาดนี้ บ่มีหยังแล้ว พ่อหนูพี่น้อง พ่อหนูพ่อหนู พ่อหนูตัวหนึ่งนี่แหละมาย่ามเด็กย่ามใด เฮาพ่อแต่แนวดีๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาโอ้ ไปไปพี่น้องสวยเฮา เดี๋ยวว่าท่านยามบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ อืม บ่โผล่เพเวอยู่ให้เห็นปลาไหลก็ได้ นี่แหละครับยามหน้ามาเนาะพี่น้องเนาะมันกระจายกันออก มันบ่ได้อยู่หม้องเดียวพี่น้องผม มันหายาก ขี้ตะไคร่น้ำก็หลาย ทำใจแหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้น คันเห็นก็ต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะหน่อยใหญ่ เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาได้ตัวนี้แล้ว ประเด็นคือมันสิอยู่บ่ล่ะบาด อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะพี่น้องผม หาบ่พอแล้วปลาไหล ไปตายไสล่ะ อืมบ่เห็นล่ะพี่น้องคันนี้แหละคันตัดสินใจบ่เอาบ่เห็นได้บาด มันก็เข้าหูเนาะพี่น้องเนาะมันหาหม้องซน ตายล่ะ ไปไสล่ะปลาไหลข่อย โอ้ยงง <laughs> หนีเหรอพี่น้อง หนีเหรอ ว่าเห็นแล้ว นี่แหละเขาว่าคันสิเอาก็ต้องเอาคันบ่เอาก็คือบ่ได้ เออเอาถือว่าปล่อยไป โอ้ สาได้ตัวนี้แล้ว มื้อหน้าจังมาเอามันพี่น้อง มื้อหน้าจังมาเอามันพี่น้องผม ใส่ใส่ใส่อยู่ใส่มาพี่บ่ มันหนีตัวพี่น้องคือมันแจ้งขึ้นปุ๊บพอมันหาหูแล้วมันก็หนี ถ้ามันได้มองสดแล้วมันก็สนนะ สไตล์ปลาไหลขอนสีแจ้งเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะเอ้า ไป ซ้ำนี่ บ้ามีสิไปยามบ่วงหางหนูต่อเด้อบาด มันต้องใส่สมาธิกับ กับบ่าวมี ต้องถือกระโพก ถือกระโพกคลิปนี้มันสิ ต้องเอาสมวกไปไว้ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมได้ตัวหนึ่งอยู่กับพ่อปลาไหลสองตัวแต่ว่าเลือกเอาตัวเดียวพ่อหนูหน่อยตัวหนึ่ง กะจังว่ากันพ่อกันคลิปนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องผมหากินสอดแจ้งขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้หน่อยก็อย่าว่าบ้ามีเด้อพี่น้องเด้อหากินตามธรรมชาติ หากินตามธรรมชาติเขาบ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดพี่น้องผม เขาบ่ได้ไปซื้ออยู่ตลาดมันก็เลย เป็นแนวนี้อ่ะ ไป